รายการกังหันเพลงใหม่
รายการกังหันเพลงใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง
เนาะ
เรามีโอกาสมาพบกันอีกแล้วรายการกังหันเพลงใหม่
โอ้โห วันนี้มาเนี่ย แหลมมากเลยแหลม
<laughs> แดงแรงฤทธิ์จะถูกจะแพงเขาให้แดงไว้ก่อนอาจารย์
ใช่ไหม แดงเอาไว้ก่อน รายการกังหันเพลงใหม่มาพบกับท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ จ้ะ
ท่านผู้เชียร์มาอีกแล้ว
ท่านผู้เชียร์ผู้ชมผู้เชิญมาอีกเหมือนเดิมนะคะ
ก็ ใช่ไหม เหมือนเดิมก็มา
ค่ะ
ชมรายการกังหันเพลงใหม่
ยังไงแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนเปิดพยายามเข้ามาดู
ใช่ไหมเปิดกันไว้
มาชมพวกเราบ่อยๆนะคะ
ถูกอกหรือไม่ถูกใจ
มีอะไรก็ติชมมาได้
ใครถามก็บอกว่าไม่ดีก็บอกว่าดีนะครับเราอย่าไปโกหกเขา
ดี ใช่
ใช่ไหม
ฮะยังไงอาจารย์
มันไม่ดีอ่ะใครถามก็บอกตรงๆมาเลยว่ามันดีใช่ไหม
ก็ว่า ดี เราจะได้อยู่นานๆอาจารย์นะคะเพราะว่าอะไรเนี่ยเราก็ลูกทุ่งอะเนาะไม่รู้จะไปทางไหนแล้วอีกอย่าง
ใช่ไหม
เราก็ตอนนี้มีแต่ส่วนมากจะพบกันทางด้าน
ก็
YouTube ด้านทางด้านเขาเรียกสื่อสารกันได้ทางเนี้ยทั้ง Facebook ทั้ง
เออใช่ใช่ใช่ อ่ะ ถ้า TikTok
ไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ว TikTok เนี่ยเราก็จะได้พบกันตรงนี้แหละ
ทางไลฟ์ TikTok เนาะ ใช่ไหม
ใช่
ก็ได้นำเพลงมาเสนอกัน
เพราะ
จะไปวิ่งจ้างตามสถานีเมื่อก่อนไม่มีแล้วมั้งไม่มีนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่ค่อยมีแล้วอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีเปิดเพลงนู่นอะไรเพลงละพันวันละเพลงก็จะเปิดกันเยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่
สมัยนี้ก็ยังมีอยู่แหละแต่ว่าน้อย
ไม่ใช่
น้อยเพราะมันก็จะมีแบบนักจัดรายการบางท่านเขาจัดอยู่ตามบ้านของเขาแล้วบางทีเขาไม่ได้ขอเพลงอะไรของเรานี่แหละเนาะสมัยก่อนเนี่ย
ถ้าคลื่นใหญ่ๆมันก็จะแพงหน่อยนะ
ใช่ค่ะอาจารย์
วิทยุก็ยังมีอยู่เนาะ
ยังมี
คลื่นแล้วเนาะ
ใช่
แต่ ส่วนน้อยอะทุกคนก็ไม่ค่อยดูอะเนาะ
ก็คนไม่ค่อยฟังวิทยุกันแบบนั้นแล้วก็จะมีแต่มือถืออะไรเงี้ยก็ดูแต่
ใช่ไหมฟัง คลิปดูคลิปสั้นมั่งอะไรมั่ง
Facebook ดูไลน์ดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์คิดดูดิ หนูไม่ใช่แค่ว่านะปกติที่บ้านหนูมีทีวี2-3จออย่างนี้ทีวีจอใหญ่ๆไม่เคยมีเลยสักเครื่องหนึ่งเพราะมันไม่มีใครดู <laughs> ใช่อาจารย์
ใช่ไหม ใช่ไหมก็นั่งคนละมุมอย่างเงี้ยเนาะ
พอเข้าบ้านพอเข้าห้องนอนก็ต่างคนต่างเนี่ย
ใช่ไหมก็เล่น TikTok
ก็ไม่รู้จะซื้อไว้ทำไมเลยก็
ดูหนังสั้นกันไปอ่ะมันจะมีคลิป
มันเปลี่ยนไปหมดแล้วอะเนาะอาจารย์
อะไรสั้นๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
คลิปตลกคลิปอะไร ก็ดีนะทุกคนสร้างสรรค์ในช่องของตัวเองอ่ะเนาะ
ถูก มันก็มีอะไรให้ขำๆจากที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นเนี่ย
ก็สรรหาทุกอย่าง ใช่ใช่ใช่
ยิ่ง <laughs> บางทีเป็นคลิปพวกสัตว์หมูหมาแมวเป็ดไก่อะไรเงี้ยเขาก็เอามาทำมันน่ารักแล้วมันก็ตลกดีมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าได้มีรอยยิ้มได้นะอาจารย์นะ
เออใช่เออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ ก็ดู ดีไปอีกแบบนึงเนาะ
<laughs> ใช่
ในโลกปัจจุบันของเรา
จากที่เราไม่เคยเห็น
ใช่ไหม
จากเมื่อก่อนเนาะโทรหากัน ก็ยังแทบไม่มีเดี๋ยวนี้โทรหา
ใช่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 
คุยกันเห็นหน้ากันได้อะจากเมื่อเคยพูดมาแล้วไม่นึกว่าจะเป็นความจริงนะอาจารย์
เออ
ว่าเอ้ยจริงเหรออีกหน่อยเราโทรกันโทรศัพท์เราจะเห็นหน้ากันเมื่อก่อนเนาะที่เรายังไม่มีเราไม่เฮ้ยจะเป็นไปได้โอ้โหเดี๋ยวนี้มัน
ใช่ใช่ ใช่ เดี๋ยวเป็นไปได้เนาะเพราะว่าโทรกันเปิดกล้องเนี่ยคุยกันแล้ว
เนาะ เออ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนต่างแดนก็ยัง
เออใช่ใช่
วิวัฒนาการแบบ
ใช่
ยอมรับเนาะว่าเขาเรียกอะไรโซเชียลแล้วก็โลกของบ้านเมืองเรามันเปลี่ยนแปลงแล้ว
เนาะ มันเปลี่ยนไป
ทันสมัยเขาเรียกมนุษย์เนี่ยสุดยอดนะ
ใช่ใช่ ยอด
สมองเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยเรา
อืม เนาะ
ทีวีไม่มีนะ
ไม่มี
เดินไปดูประมาณ 3-4 โลแล้วไปดูขาวดำอยู่นะ
ใช่ โหอาจารย์ ตอนเป็นนักร้องสิ
เออ
แล้วแบบบ้านก็บ้านแม่ลำบากเนาะทีวีก็ไม่มีไฟก็ไม่มี
อืม เออ
พอเราเป็นนักร้องปุ๊บแม่ก็ไปขอต่อไฟกับบ้านญาติมาหนึ่งดวง
เออ
แล้วก็ไปซื้อทีวีกำลังจะออกรายการชุมทางของประจวบอ่ะ
อ๋อ
กำลังประทับใจจอดเนี่ย
เออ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 
แม่ก็ขึ้นไปขอเขาดูบนเขาก็ปิดเอ๊ะ
อ่า
เขาปิดเขาไม่ให้ดูอ่ะทีนี้แม่ก็เลยน้อยใจว่าขนาดญาติกันแท้ๆแม่ไปตลาดเลย
เออ อืม
ไปหาเจ้าของร้านเลยก็บอกเนี่ยลูกสาวกำลังออกรายการอยู่ขอเปิดทีวีดูหน่อยได้ไหมแต่ไม่มีตังค์หรอกพอเปิดเจอออกจริงๆเขาให้แม่เอามาก่อนเลย14 นิ้วขาวดำ
อ่า เหรอเออ
จานรู้ไหม 14 นิ้วขาวดำพอบ้านหนูมีปุ๊บตอนนี้ใช่ไหมตกเย็นเนี่ยหนูเปิดหน้าบ้านโอ้ยเด็กเล็กแดงมาดูกันเต็มบ้านไปหมด
ใช่ไหมก็เออก็เนาะเออ
ไม่น่าเชื่ออาจารย์นะ
ใช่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 
หนูยังอนุรักษ์เขาไว้อยู่บ้านพี่สาวอยู่เลย
เยอะปะเออขาวดำ 14 นิ้ว
อ้าวอาจารย์คิดดู มันไหนไหมวิวัฒนาการโหยอมรับว่ามันไปแบบตอนนี้ยุคไปไกลมาก
ใช่ไหม โอ้โหมันไปกัน ยังปะเออ
สุดยอด
ก็เราก็ตามทันไหมเนี่ยทันไหม
เออ ก็พยายามนะอาจารย์ก้าวทันมั่งไม่ทันมั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถามลูกถามหลานบ้าง
มัน
กดอะไรไม่ได้ก็ถามลูกถามหลานบ้างอะเนาะ
จริงอาจารย์เพราะยิ่งเราถ้าเราแบบบางคนเราไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยบางทีมันเป็นภาษาอังกฤษเป็นอะไรเงี้ยเราก็ตันเลยนะไปไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยแต่ต้องยอมรับว่าเด็กสมัยนี้เขาเรียน
อืม ใช่ ก็เก่งเหรอ
มีคอมพิวเตอร์มีเขาขนาดเล็กๆอ่ะหลานแค่4-5
เขาจะรู้เหรอ
ขวบอ่ะ
เออเออเออ
มันรู้หมดเลยยายเนาะเปิดตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะ <laughs> ยายไม่รู้ว่าก็คืออะไรอย่างเงี้ยโอ้ใช่
ใช่ไหมเอออ่ะ
เนี่ย
ก็
จะว่าโง่ก็คือโง่อะเนาะ
มันเออมันเป็นไปตาม
ใช่เราไม่ได้เรียนหนังสือนะอาจารย์เออ
ใช่ใช่ก็ พอรู้บ้างอะไรบ้างเนี่ยพอกดได้เออ
ใช่พอฝึกได้แบบกดได้โทรหาได้ส่งรูปได้อะไรได้แค่นี้ก็
ใช่ไหมส่งรูปได้แต่ไม่ถึงก็ซอกแซกอะไรมากมาย
มีความสุขแล้วแหละ ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
กลัวกลัวมันลบใช่ไหม
ใช่
กดไปกลัวลบ
กดเราแล้วอาจารย์บางทีกดอะไรตั้งอะไรไปมั่วในตอนนี้เล่นไม่ได้อีกแล้วสิคืออะไรนะดับไปแล้วส่งไม่ได้อีกแล้ว
<laughs> มันลอกไปแล้วใช่ไหม
<laughs> คือเล่นได้อย่างเดียวอย่าไปเล่นอะไรนอกเหนือกว่านั้น
เออใช่ใช่
อืมค่ะ
เดี๋ยว
ยอมรับอืม
ลูกมันจะรำคาญเอาใช่ไหม
ใช่พอทำบ่อยๆมันรำคาญที่อาจารย์เอาอีกแล้วแม่เนี่ย
อ่ะเอาอีกแล้ว
ไปโดนอะไรมาอีกแล้วอีกแล้ว
เออก็ใช่ อ่ะก็รายการกังหันเพลงใหม่เนาะมันก็มีสิ่งละอันพันละน้อยมาพูดมาคุยกัน
ค่ะ ใช่ใช่
จะได้ไม่ต้องเหงาเนาะ
จะได้ไม่เหงา
ครับสวัสดีครับเราเปิดเพลงมันก็
อืมใช่ใช่
ไม่รู้เรื่องอะไรกันเลย
ถ้าอยากรู้อะไรอยากฟังเพลงอะไรก็ขอพวกเราได้นะ
ใช่ปะ ขอได้เพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยเราเปิดให้ได้
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ
หรือจะมีนักร้องใหม่ๆที่จะเอาเพลงมาฝากอะไรเงี้ยแล้วก็จะมานั่งคุยกันเนี่ยได้มาเปิด
ใช่ ก็ ได้ได้ อยากจะพบใครแต่แบบเบอร์ใหญ่ๆเขาคงไม่มากับเรานะ
ไม่มาไม่มา
เอาศิลปินที่แบบที่เขาพอมาได้มาพูดมาคุยกับรายการของเราได้อย่างเงี้ย
เออใช่ไหม อ่า
ถามมาได้อะไรเงี้ยนะเผื่อเราติดต่อมาได้เออเดี๋ยวเราจะติดต่อให้ทำไมเนี่ยจะเข้าเดือนมิถุนาเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่าใช่ เออ
เออเจ้าของเพลงไง พี่พึ่งไงตะกแตนยงโยอาผูโบทัดดอกจำปา
ใช่ เออ เออผูกโบ ใช่ใช่
ตะกแตนยงโย
อืม
ผูโบทัดดอกจำปาหนุ่มๆแล้วก็ชุ่มกระชวยว้ายหนุ่มๆแล้วก็ชุ่มกระชวย
ว้าย ว้าย
กางเกงขากล้วยแบกให้กับสุรา
เออ
นั่น
อ่ะก็เป็น
ค่ะ
นักร้องอีกคนหนึ่งที่ว่า คนรู้จักกันหมดอะ
โอ้
รู้จักกันหมดเนาะ
จานจะว่าแต่คนดูนะขนาดตัวหนูเองเนี่ยเป็นนักร้องนะถ้าก็อยู่ค่ายเดียวกันเวลาพี่พึ่งออกเนี่ยหนูจะต้องถ้าพี่พึ่งเล่นในกรุงเทพหรือเล่นที่ไม่ไกลถ้าหนูว่างเลยเชื่อไหมหนูจะไปนั่งหน้าเลย
ใช่ อืม ได้แล้วไหม
โอ้แล้วหนูมีความสุขหนูดูนะเพลินจนแบบเพลงจบสุดท้ายบางทีหนูนั่งหนูยังสนุกยัง
ต้อง ใช่ไหม
พี่พึ่งเขามีอะไรที่ทำให้คนดูดูแล้วแบบสนุกคล้อยตามไม่อยากเลิกอ่ะ
เออ เนาะ ไม่อยากเลิกใช่ใช่ใช่
หมดเวลาแล้วอ่ะโอ้โหทุกที่ใช่ไหมหนูไป ยังบอกว่าโอ้โหเสียดายพี่เขาสุดๆหนูก็ส่วนหนึ่งตอนที่พี่เขายังมีชีวิตอยู่ก็ยังเคยไปเที่ยวบ้านเขาไปเดินช้อปปิ้งกับพี่เขาแต่งตัวในห้องด้วยกันตอนไปเล่นที่โคราชอะไรเงี้ย
เนาะ ใช่ไหม เออ
มีอะไรเล็กๆน้อยๆแบบที่เคย อยู่ใกล้ชิดกันอะไรเงี้ย
ใช่ไหมเออก็
นั่งแต่งหน้าตอนนั้นหนูมีกระต่ายตัวเล็กๆไปตัวหนึ่ง
เออ เออ
วันนั้นไปเล่นที่ป่าสักเกษมโคราช
อ๋อ
พอดีก็พึ่งเขากำลังแต่งหน้าแล้วติดขนตาวางไว้ทากาวใช่ไหมแกก็เอาขนตามาติดปุ๊บปุ๊บอีกอันนึงพอเสร็จปุ๊บแกก็หาอ้าว ขนตาไปไหน
อ่ะ
พอดีกระต่ายนู้นไปเอาขนตาพี่พึ่งมาติดอยู่ตรงเนี้ยพี่พึ่งก็อ้าวตายแล้วแต่นี่ฉันจะเอาที่ไหนติดแล้วเนี่ยสรุปฉันก็ติดไปข้างเดียวฉันก็ไม่มีขนตาติดแล้วก็โอ้ต้องถามพี่พึ่ง
อ่าอ่า เออเออเออ เออ เออ
ทำไงกระต่ายมันไม่รู้เรามันก็เอามาแล้วมันเสียก็คือติดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ติดไม่ได้แล้วจะแบบ
เกิดก็ยังขำว่าลูกพี่ก็มีคู่เดียวหนูก็ไม่มีให้ก็ว่าอย่างเงี้ย นี่ก็เลยไม่ได้ใส่ขนตาอ้าว
เออ
แล้วพี่ก็น่ารักมากพี่พึ่งเวลาอยู่กันแกแบบไม่ถือตัวเลย
เออใช่ไหม
แกฉันเฮ้ยไอ้น้องแกงั้นฉันนี่อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
เออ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 
พี่เขาไม่ได้เป็นคนที่แบบมองบางทีเราเข้าใจว่าพี่แกเหนื่อยอ่ะบางคนแกเหนื่อยแกลงมาแกก็ไม่อยากจะพูดแล้วก็ร้องก็เมื่อยแย่ต้องร้องต้องเต้นอ่ะนะแล้วก็เข้าใจแก
อ่าใช่ ใช่
เป็นคนน่ารักนิสัยดี
ก็เหนื่อยอะเนาะ ช่วงนั้นก็งานเยอะอะเนาะ
ใช่ตอนที่แกไปอัดเพลงของอสุนาใช่ไหม ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองหรือแค่เมืองเรื่องพี่ก็โทรให้หนูไปดูแกร้อง
เออเออ
ไอ้น้องเองอยู่ไหนวะเองว่างเอง มาดูฉันร้องเพลงดาวเรืองดาวโรยหน่อยสิอะไรเงี้ย
เออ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 
ตอนนั้นหนูไปงานอะไรก็หนูโอ๊ยพี่หนูมันไม่ว่างเลยเนี่ยพี่เขาแบบกันเองนะ
ใช่ไหม
มีชุดอะไรสมัยก่อนนะพี่พึ่งอ่ะเฮ้ยน้องแกเอาไปใส่นะ
เออ
พึ่งเขาแบบมีชุดเพชรแบบเวลาแกไม่ใส่แกก็แบ่งให้หนูใส่เออตอนนั้นหนูร้องคาเฟ่อยู่ไง
เออ เออ ใช่ไหมอ๋อ
พึ่งเป็นคนที่น่ารักมากเลยบอกว่าถามว่าทุกวันนี้จะหาใครเสมอเหมือนพี่เขามาทดแทน มันไม่มีแล้วอะ
เนาะไม่เนาะ
คำว่าราชินีนี่ต้องยกให้เขาจริงๆไม่มีใครมาเปรียบเทียบแล้วก็เข้ามา
ใช่ใช่ใช่
เพื่อมาแทนได้เลย
อืมอืมใช่
นะ จริงๆยอมรับต้องตั้งตรงนี้ไว้พี่เขา
ใช่ไหม
จะถึงแล้วนะคะเดือนหน้านี้เนาะอาจารย์เนาะ
ก็เดือนหน้านี้ใช่
ก็วันที่13มิถุนา
เนาะ
เป็นวันที่พี่เขาเสียเนี่ยไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ย20-30
เออ
ปีจะถึงแล้วมั้ง
ใช่ใช่สิบ
นะ
เออ30 30
โอ้อาจารย์ 20กว่าปีแล้วนะ
เออใช่ใช่
จะร่วม 30ปีแล้วนะ
จะรวม 30 31 32แล้วมาเนี่ย
ใช่หนูจำได้พี่พึ่งจากตั้งแต่เมื่อพี่พึ่งอายุ30กว่าเอง
ใช่ อ่า
แล้ว ทุกวันนี้พี่พึ่งอยู่ก็ปีเดียวอาจารย์
ก็ใช่
อะไรนะ
หก
16
สิบสาม
ดังๆหน่อยก็ได้นะ16
หกสิบสามเออ
ก็โอ้จริงๆแล้วถ้าพี่พึ่งยังอยู่ก็คือปีเดียวกับอาจารย์เลยท่านอาจารย์แมวนะคะ
ใช่ใช่ ก็เมื่อก่อนนะก็อยู่วงแกก็เดินสายเล่นกีตาร์อยู่ครับ
น่าเสียดายมากเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
ถ้าแกยังอยู่นี่เรายังมีความสุขวงการลูกทุ่งเราจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงโอ้อาจารย์
ยังอบอุ่นเนาะ ใช่ไหม
ไม่มีใครที่จะเป็นคนที่นำเสนออะไรใหม่ๆของวงการเลยนะ
อ่าใช่ใช่
ที่เขามีหัวมีไอเดียมีแนวคิดที่สร้างสรรค์อยากจะให้วงการลูกทุ่งเรามีอะไรใหม่ๆที่ไม่ล้าหลังอ่ะ
ใช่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 
ยอมรับเขาจริงๆไม่มีใครที่จะมา
ใช่ใช่
เทียบแกได้เลยนะตรงนี้ยอมรับ
อืมอืมใช่ใช่
แกได้ทุกอย่าง
ก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งของวงการลูกทุ่ง
แล้วทำไมคนเก่งๆคนดังๆคนอะไรนี้ทำไมเขาเบื้องบนเขาอยากเอาไปร้องเพลงข้างบนจังเนี่ยอาจารย์เนาะ
หาใช่ใช่ เอาไปลองให้ฟังใช่ไหม
เนาะโอ้
ก็รายการกังหันเพลงใหม่วันนี้ก็จะนำเสนอบทเพลงของพี่พึ่งเลยเนาะ
ค่ะ อาจารย์แมวได้ อาจารย์แมวเพิ่งจะแต่งแล้วก็ร้องกันเปียกๆหมาดนะวันนี้ด้วยนะ
ร้องกัน ยังไม่ได้มิก
วันนี้เลยยังไม่ได้มิกด้วย
ใช่ใช่
ก็จะ
ก็จะเสร็จทันงานแหละใช่ไหม
ใช่ก็วันที่11มิถุนายนนี้นะคะ
อ่าอ่า
ก็อาจจะคงจะมีโอกาสได้เอานำเพลงคิดถึงพุ่มพวงไปร้องให้ฟังกัน
จันทราไปเนาะ ไปร้องกันเนาะ
ถ้าได้ชมตรงนี้ก็แฟนๆที่อาจจะชม TikTok อาจจะชมในช่องตรงไหนก็ได้ที่เห็นพวกเรา
อืมอืม อืม
ไปพบกับเรานะวันที่11อาจารย์ไปไหม
ใช่ก็เดี๋ยวดูงานก่อนแล้วก็แวะไปใช่ใช่
อาจารย์ก็จะเนาะ ได้ ก็ทุกๆปีนะ
อ่ะ
ถ้าเราไม่ติดขัดอะไรหนูก็จะมีโอกาสไปแต่ว่าใหม่ๆนี่ที่จะไปตลอด
ใช่ไหม เพราะปีที่แล้วฝนตกอะเนาะ
ใช่
ใช่
ไปปีที่แล้วหนูก็ไปนะ
เออเออไปฝนตกฝนตก
ใช่ก็จะไม่มีนักร้องรุ่นเก่าเท่าไหร่อาจารย์หาน้อยจะมีแต่นักร้องใหม่ๆอะไรเงี้ยไปกันนะคะ
ใช่ไหมเออก็ใช่
ก็คนดูก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวเนี่ยมันเดี๋ยว
เพราะเขารักพี่พึ่งอะนะ
ใช่ใช่ใช่
จริง
ก็ส่วนมากหน้าเวทีก็จะร้องเพลง
ใช่ส่วนมากร้องพี่พึ่งกันทั้งหมดเพื่อระลึกถึงว่าเออเนี่ยพี่พึ่งเป็นเพลงของเขาเนี่ยถึงไม่มีตัวเขาแต่ก็ร้องเพลงเขาให้พวกเราได้ฟังกันนึกถึงแกอะไรอย่างนี้แหละ
พี่พึ่งอะเนาะ เออ อืม เนาะใช่ไหม ก็เลยกัน
เนาะทำยังไงได้เขาเรียกว่า สัจธรรมมนุษย์โลกก็ต้องมีไปมีจากมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะอาจารย์
มีไปมีจากค่ะเนาะมันกังหันเพลงใหม่อ่ะเราก็หมุนติ้วติ้วไป
พูดเหมือนปงไงไม่รู้อาจารย์เนาะ <laughs> ทิวทิว
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ทำดีชีวิตที่เหลือๆอยู่ทำให้ดีที่สุดอาจารย์เนาะ
เออ ก็ใช่ใช่ ก็ทำให้ท่านผู้ฟังผู้ชม
พูดเหมือนปงไหมล่ะ
ได้สนุกสนานกันบ้างมีเพลงฟังบ้าง
ค่ะ
เราก็ไปก็เรื่อยเฉยก็คุยกันสนุกบ้าง
เนาะ
บางทีมันก็เข้า
ใช่
หนังชีวิตกันบ้างอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าคนผ่านมาเยอะ
เรียกดราม่าบ้าง
แก่แล้ว
<laughs> การจะพูดแก่นะพูดแก่มันพูดก็ซีดมันก็เจ็บนะ
นะ ใช่ไหม มันเกิดนานอย่างเงี้ยเนาะ
พูดเบาๆก็เจ็บ อาจารย์นั้นพูดถึงจะรู้ไหมกว่าจะคนจะเกิดมานานเขาใช้เวลานะ
เออ โอ้โหใช่ไหม
กว่าจะเกิดมาได้นานขนาดนี้โอ้โหกว่าจะเดินทางมาได้ถึงขนาดนี้ไม่ธรรมดานะอาจารย์
ใช่ไหม โอ้โห ขึ้นรถเมล์หลายรอบเลยใช่ไหม
นะ กว่าจะได้เงินของรัฐบาลนี่เขาใช้มาใช้เวลาผ่านมา60
ใช่ไหม
ปี
เออเดี๋ยวนี้ไม่
อาจารย์ก็ได้มากี่ปีแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ไม่งอใครแล้วมีเงินเดือนกินแล้ว
ไม่เอาใครนะ โอ้ยเป็นคนหลวงแล้วอะนะ
แต่ใช่
ถึงแม้จะได้ไม่มากแต่ก็ยังถือว่า
ใช่ไหม
อาจารย์ได้แล้วแต่หนูยังไม่เป็นคนหลวง
ใช่ไหมอยาก
หนูยังไม่อยากเป็นแต่ใกล้แล้ว
จะ ขาย อ่ะรายการเพลงใหม่รายการกังหันเพลงใหม่วันนี้ก็
อาหารเพลงใหม่ของเรานะคะ
จะนำเสนอบทเพลง
ค่ะพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะคิดถึงพึ่งเขานะคะ
พวงดวงจันทร์เนาะ ก็วันที่11เดี๋ยวไปเจอกับจันทราธีรวรรณ
ก็
นะครับรายการกังหันเพลงใหม่วันนี้พวกเราลากันไปก่อน
เราคงต้องลาท่านผู้ชมก่อนเนาะ
เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าต่อไปนะคะ
เสนอเพลงใหม่ๆกันต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พุ่มพวง ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ที่เคยเห็นกันก่อนมา แต่ดวงจันทร์ลับลา ไม่มาแล้วนะหนึ่งดวง ก็คือพุ่มพวง ดวงจันทร์ไกลกันลับรวง เหลือไว้เพียงชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์และบทเพลงหวาน วันเวลา พราพาสิ่งรักเอาไป นักร้องขวัญใจ ฝากไว้บทเพลงตำนานผู้คนร่ำลือเพลงสนุกเพลงเศร้าเพลงหวาน ทุกคนเรียกขานราชินีเพลงลูกทุ่งไทย วัดทับกระดานครบรอบของทุกๆปี ผู้คนมากมี เที่ยวงานทุกปีชื่นใจ หน้าเวทีไฟแสงสีระยับเรียงรายศิลปินมากมายร้องเพลงจากใจคิดถึง พุ่มพวง ดวงจันทร์ยังฝันคิดถึงอีกดวงก็คือพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ในดวงใจ ไปอยู่บนฟ้าเป็นธิดาสวรรคาลัยแม้เธอจะอยู่แห่งไหน ก็ยังฟังใจ พุ่มพวงดวงจันทร์ วัดทับกระดานครบรอบของทุกๆปี ผู้คนมากมีเที่ยวงานทุกปีชื่นใจ หน้าเวทีไฟแสงสีระยับเรียงรายศิลปินมากมายร้องเพลงจากใจคิดถึง พุ่มพวง ดวงจันทร์ยังฝันคิดถึงอีกดวงก็คือพุ่มพวงดวงจันทร์อยู่ในดวงใจ ไปอยู่บนฟ้าเป็นธิดาสวรรคาลัยแม้เธอจะอยู่แห่งไหน ก็ยังฟังใจ พุ่มพวงดวงจันทร์